สวัสดีครับลุงเสียงสองของดีบางปะหันนะครับวันนี้อยู่กับลุงพุทธและลุงขมนะครับ วันนี้อยู่ที่ดอกกลุ่มสตูดิโอนะครับแล้วก็อากาศร้อนตับแตกมาก ลุงขมแกก็เลยชวนลุงพุทธบอกว่าเฮ้ยไปกินไอติมกันที่ตลาดบางปะหันนะครับส่วนจะไอติมอะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับลุงพุทธยังไม่เคยไปกินเหมือนกันนะครับอ้าว รถมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถึงแล้
มาตามนัดครับ
ว
ผมกินตรง คุยกับ ลุงวินัยหน่อยเดี๋ยวนี้ทำไมไม่ไปขายตรงที่เคยขายในล็อกอะครับ
คนมันเงียบ
คนมันเงียบ พูดดังๆนี้ได้ไหมครับเสียงสัมภาษณ์ ตั้งแต่โควิดป่ะ
ตั้งแต่โควิดมา ค่อยค่อยมีคนไม่เข้าตลาดกันก็มันตกก็ไม่รู้
ไอติมนี่ลุงทำเองไหมครับหรือรับมาครับ ทำยังไงครับเครื่องมันใช้อะไรบ้าง
หลายอย่าง ข้าวกะทิ
ทำยังไงครับไอติม
มันจะมีเครื่องปั่น
อ๋อต้องปั่นเองเลย
ครับปั่น
เป็นไอติมกะทิไหมครับ
ได้จริงกะทิ
บางมหานี่ลุงขายอยู่คนเดียวไหม
ขายคนเดียวครับ
ตั้งนานแล้วขายไม่กี่ปีแล้วครับ
20 กว่าปี
ปี ลุงวินัยเป็นคนที่ไหนอะครับ
คนบางปะหันนี่แหละ
ตำบลบางล้านี่ป่ะ
ตำบลขวัญเมือง
อ๋ออยู่ฝั่งโน้นอยู่ขวัญเมือง
ขวัญเมือง
แล้ว
อยู่ทางเนี้ยขวัญเมือง
ก่อนขายไอติมทำอะไรครับ40 ปี
สมัยก่อนออกป.4 ก็ขายติมแท่งพายเรือ
พายเรือ
พายเรือในคลอง
แม่น้ำลพบุรีเนี่ยนะ
ครับ
แล้วตามคลองต่างๆเคยพายขายไหมคลองบางล้าคลอง
พายเรือ ไม่ได้เข้าแต่คลองลพบุรี
ลพบุรีครับ
นี่ก็เลย
เล่คือไปไหนบ้างครับ
วิ่งไป
ไปทางโน้น
ทางโรงงานนี่แหละ ตามบ้านนะ ไป ไออบตมั่ง ก็เทศบาล
วันละถังไหม
ฮะ
วันละถังไหมครับ
บางวันก็หมดบางวันก็ไม่หมด
บางวันก็
แล้วไม่หมดเอาไปทำอะไรครับ
อัดน้ำแข็งไว้
แข่งแล้วขายพรุ่งนี้ต่อ
จ้ะ
เริ่มทำกี่โมงครับเนี่ย
เนี่ยกลับไปบ่าย 2 โมงก็ทำ
ทำเลยอ๋อต้องปั่นค้างไว้
ค้างไว้ เช้า
แล้วเช้าออกมาเริ่มขายกี่โมงครับ
ประมาณ 2 โมง
ประมาณ2 โมง
ออกมาประมาณ 2 โมง
ครับผม ได้ไอติม 40 ปี ลุงวินัยป้าบังอร คนบัลลี่ได้สูตรมาจากเมืองจันท์ทำมา 40 ปีเจ้าเดียวของบางปะหัน นี่แหละครับ สุดยอดแล้ว ไอติมวินัยบังอรเมื่อก่อนขายที่ตลาดที่ขายไม่ดีก็เอารถเร่เลยครับ 69 ปีครับ ปีหน้า 70 แล้วนะครับ ใครอยากทานมาได้เลยครับ หน้าออมสิน 4 โมงเช้าถึงเที่ยง
นี่นะครับไอติมบางปะหันครับลุงเสียงสองของดีบางปะหัน
อร่อยมากเลยค่ะ หวานหอมอร่อยค่ะ
แม่ เสียงยังไม่สองเท่าไหร่นะครับ